โดมจารุวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
เอ
ขอบคุณเช่นกันนะ
อ
ขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณมากขอบคุณมากจับพลัดจับผลูมาเป็นผู้บริหารได้ไงวะ
มันเป็นช่วงที่ผมว่ามันก็ทุกคนเจอวิกฤตกันเนาะ ช่วงช่วงโควิด
อืม
ณ จังหวะนั้นน่ะ ทุกคนรัดเข็มขัดกันหมด กลัวกันหมดอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่มันมีค่ายเพลงอยู่ค่ายหนึ่งก็คือ Love Is ครับ
พี่จิ๊บ
พี่จิ๊บ
เออผมว่าพี่จิ๊บแบบวิสัยทัศน์แม่งดี
ใช่ ใช่ แล้วผมก็แบบทำไมเขาถึงคิดทำณจังหวะนี้ในขณะที่ทุกคนกลัวกันหมด แต่ว่าถามว่าอยากทำไหมน่าสนใจ
อืม
ถ้ามีโอกาสเข้ามาผมอยากทำ แล้วผมคิดว่าผมก็คงจะแบบไปหาข้อมูลเอา ไปเรียนรู้เอาเลยอ่ะ
ไอ้โดมในสมัยเด็กๆของโกบอยมันเป็นใครไอ้ไอ้ไอ้เด็กคนเนี้ยเออ
มันเป็นไอเด็ก เด็กอ้วนอยู่แถวบ้านเลยวิ่งเล่นทั่วไป แล้วก็เป็นคนไม่กล้าครับกลัวมาก ผมว่าที่บ้านไม่เคยมีใครคิดเลยว่าผมจะไปขึ้นเวทีได้ แต่ชอบร้องเพลงนะ แต่ร้องคือร้องที่ร้องในบ้าน พอมันโตขึ้นเรื่อยๆ เข้าโรงเรียนเข้าเอ่อมสองมสามอะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆแหละเขาก็แบบผลักดันกันเชียร์กันว่าแบบเฮ้ย มึงร้องเพลงได้นะ ไปร้องไปร้องอะไรเงี้ย
อืม มีใครเป็นไอดอล
ตอนนั้นก็มีพี่พี่ป๊อป
คาเลรี่บาบา
พี่ป๊อปใช่แคลรี่
ในยุคนั้นนะ
ในยุคนั้นแคลรี่ซาบา
คาเลรี่บาบาแม่งมาสุด
ผมใส่แต่งตัวอย่างนั้นเลยครับเอาหมวกใส่
เออ เออ
แล้วก็ใส่เสื้อเป็นเหมือนเสื้อตัดอ้อยครับ
อ่าฮะ
ผมฝึกการร้องเพลงจากจากนี่แหละ พี่ป๊อป พี่ออฟ ปองศักดิ์ พี่ไอซ์ศรัณยู คือยุคนั้นมันเป็นยุคที่เพลงของของพี่ๆเราเนี้ยคือเป็นเหมือนเป็นครูเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากจะกลับเข้าไปอีก
อย่างที่บอกว่าผมชอบดูเดอะสตาร์อยู่ตลอด
อ่าฮะ
ต่อให้แบบตัวเองไม่ได้แบบไปละปี หกปีเจ็ดผมไม่ได้ไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังแบบดูทุกปีนะครับเชียร์ทุกปีอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่มันเป็นช่วงที่มันเป็นปีแปดแล้วผมเข้ามหาลัยละ
อืม
พอเข้ามหาลัยในช่วงมหาลัยอ่ะผมได้ทำงานร้องเพลงเยอะเริ่มสนุกกับการทำงานแบบร้องเพลงอะไรเงี้ย มันก็คิดถึงความรู้สึกว่าแบบเออจริงๆแล้วเราก็อยากเข้าวงการ
เออ
จากการร้องเพลงอีกอีกเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเออ
มันก็คงไม่มีที่ไหนที่เราจะรู้สึกอยากไปเท่ากับเดอะสตาร์แหละ
คุณมีความมั่นใจในการเข้าไปประกวดมากในตอนนั้นนะ
ครับครับครับ
อะไรที่ทำให้เป็นความรู้สึกว่ากูต้องบิ้วตัวเองให้มันมีความรู้สึกกูมั่นใจเข้าไป
นั่นแหละผมว่ามันคือการต้องบิวตัวเองเพราะเรารู้ว่าเราไม่มั่นใจมันก็ไม่ได้เชิงว่าแบบมันเป็นการหลอกตัวเองขนาดนั้นแต่มันการ boost ตัวเองว่า
ครับ อืม
โอเคส่วนหนึ่งจริงๆเราก็ยังรักมันอยู่แหละยังคงรักการร้องเพลงอยู่ยังคงมีความสุขกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าถ้าในมุมที่เอ่อความไม่มั่นใจของเราหรือความไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบคนจะชอบเราไหมอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม เออ
เราเลยต้องสู้สู้นั่นแหละมันทำให้คนรู้สึกว่าเออมันดูมั่นใจนะอะไรเงี้ย
นี่คือน้องๆโกบอยจะบอกให้นะคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะนี่คือเหตุผลนี่คือสิ่งที่คุณควรจะยึดเป็นแบบเลยมันเหมือนนักมวยอ่ะมึงไม่มั่นมึงไม่กล้าสู้ไม่ได้เพราะไม่งั้นคู่ต่อสู้ก็จะเห็นจุดอ่อนของคุณ
ครับ ใช่ครับ
อืม
มันต้องลุยเลยอ่ะ
โมเมนต์ไอ้ตอนที่เข้าอยู่เข้ารอบกันสองคนแล้วอ่ะตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
มันเหนื่อย เหนื่อยมาก
เออ
เหนื่อยเพราะว่ามันมันอยู่กับมันอยู่ในบ้านกันมาสามเดือนครับ
เห็นหน้าเห็นตากันนะนะอืม
ใช่แล้วก็ถามว่ามันก็เป็นคู่แข่งอะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ไม่ไม่มึงก็กูอะนึกออกไหมว่ามันก็ต้องสู้กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเลยทำให้โกบอยย้อนไปในตอนที่ร่อยตอนซีซั่นสี่อ่ะ
ครับ
มันทำให้คุณความคิดคุณเป็นแบบนั้น
อืมอืม
มันก็คือเหมือนกับประมาณว่ากูไม่มีต้นทุนอะไรกูไปแบบใสๆเคลียร์ๆเลยเพราะฉะนั้นคุณก็ถือว่าทำได้ดีอ่ะวันนั้นเลือกเล่นเพลงแข่งกันเอาอะไรมาสู้งัดตอนนั้นมันต้องมีแบบคุณเองคุณมีพี่เลี้ยงไหมหรือไม่มีเลย
อืม ครับ ไม่มีครับ
คุณต้องใช้
ครับ
ตัดสินใจเองหมดเลย
ก็ต้องลุยลุยด้วยตัวเองครับเพราะว่าอยู่ในบ้านปุ๊บเขาก็คงจะให้เราแบบแสดงความคิดเห็นด้วยตัวเองผมเขียนสมุดไปว่าเพลงที่ผมอยากร้องเป็นเพลงอะไรบ้างกลัวลืมเพราะเข้าไปในบ้านมันใช้มือถือไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้ผมเลยต้องทำการบ้านนั่นคือจดใส่สมุดเอาไว้ว่า
อือฮึ อ่าฮะ
มีเพลงอะไรบ้างที่ผมอยากร้องจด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 เอาไว้แล้วก็ด้วยเวลาที่มันจำกัดมากแบบผมต้องเลือกเพลงวันจันทร์ ซ้อมให้เสร็จวันศุกร์วันเสาร์โชว์อย่างเงี้ยครับมีเวลาแค่ไม่กี่วันมันก็เลยต้องแบบต้องทำงานกันเร็วนิดนึง
อ่าอืมอืมอืม
อืม ครับ
แล้วมันจังหวะตรงไหนที่คุณพ่อป่วย
ตอนทำงานนั่นแหละครับมีวันหนึ่งผมทำงานอยู่ผมกำลังร้องเพลงอยู่
อืม เดี๋ยวนะถามก่อนทำก่อนที่คุณพ่อป่วย
ใช่
ทำก่อนนะทำก่อนโอเค
ทำก่อนครับ ทำด้วยความรู้สึกว่า อยากสนุกกับการทำงานอยากหาเงินสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยผมลงมาจากเวทีปุ๊บมือถือ
อืม อืมอืมอืม
เป็นแบบเป็นร้อยสายครับโทรมา เป็นเบอร์แม่ ผมก็แบบ ไม่ปกติแล้ว
อะไรวะ ไม่ปกติแล้ว
อันนี้ไม่ปกติแล้ว
อืม
ก็เลยรีบโทรกลับ
อืม
เขาก็บอกว่าเออพอดีเหมือนพ่อจะเป็นลม
อืม
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ครับ
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วอะไรเงี้ยโอเคโอเคอะไรเงี้ยผมก็อ๋อเหรอเหรอแต่ในใจตอนแรกคิดว่าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่า
อืม อืม อืม
แค่เป็นลมอะไรเงี้ยเราก็อ้าวโอเคโอเคไม่เป็นไรก็ไปโรงพยาบาล
อืม ครับ
ผมก็ไปถึงโรงพยาบาลก็ออกจากงานปุ๊บก็ไปโรงพยาบาลเลย
อืม
ในใจก็ยังแบบชิลๆนะไม่ได้คิดอะไร
คิดว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็เหมือนแบบปกติก็อาจจะเป็นคนแบบปกติอาจจะเหนื่อยทำงานเหนื่อยแล้วก็เป็นลมไปอะไรเงี้ย ไปถึงคือ พ่อนอนอยู่สลบ ไม่ยังไม่ยังไม่ยังไม่ฟื้นแต่ว่าก็คือมีสายมีอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู จน แม่ก็บอกว่าเออเหมือนเหมือนน่าจะมีเส้นเลือด ในสมองแตกอะไรเงี้ยน่าจะเป็นสโตรก feel นั้นเอ่อส่วนที่เป็นควบคุมการหายใจ เขาก็อาจจะหายใจเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือคิดว่าน่าจะอยู่ได้ไม่เกินสองวัน นะตอนนั้นก็ก็ เบลอเลยล่ะทำอะไรไม่ถูกเลยเพราะว่าเราตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยผมไม่ได้นอนไปแบบ วันสองวันอะไรเงี้ยเบลอไปหมดงงแม่ก็เบลอทุกคนแบบช็อกไปหมดอะไรเงี้ยตั้งตัวไม่ทัน
อืม
สุดท้ายอาจจะ การรักษาที่มันทันท่วงทีด้วย เขาฉีดยาละลายริ่มเลือดแล้วก็ พ่อก็อายุยังไม่ได้เยอะมากเขาอาจจะฟื้นฟูเร็วอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ผ่านไอ้สองวันอันตรายนั้นไปได้
อืม อืม
แล้วก็แกก็สลบไปอีกยี่สิบสองวันรวมเป็นแกนอนไปยี่สิบสี่วัน
เกือบเดือนเนาะ
เกือบเดือนที่แกหลับไป
แล้วมันมีการอ่ะพอสองวันเลยสองวันไปแล้วเลยหนึ่งอาทิตย์แล้ว
อะไรเงี้ย
ผลมันเป็นยังไงชีพจรหรืออะไรยังไงมันมันมี
คืออัปเดตคุณหมอก็อัปเดตว่ามันมันดูดีขึ้นแต่ว่าเขาก็ไม่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่า
มัน อืม นี่คือคือหมอหมอก็ต้องพูดในเคสที่มันมันมันแย่ไปก่อนต้องเข้าใจคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ผมเข้าใจใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับทุกวันนี้คุณพ่อหายเป็นปกติ
คือจริงๆก็คือแกก็เป็นเหมือนอัมอัมพฤกษ์ครับ
อัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์ก็คือมีมีซีกที่ที่อ่อนแรง
อืม
อืมแต่ว่าก็คือไปเที่ยวไปไหนมาไหนกับผมได้อะไรเงี้ยก็ต้องแต่ก็ต้องมีรถเข็น
เออ เออ
แล้วก็แม่ก็พยุงเดินอะไรแกเดินเองไม่ได้เดินเดินเองไม่ได้ครับเดินเองไม่ได้
เดินเหินได้ได้ไหม ไม่ได้ โอ้แต่เอาชีวิตกลับมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ผมถือว่าอันนี้คือเป็นปาฏิหาริย์ครั้งหนึ่งที่ผมได้เจอมาในชีวิต
ใช่ไหม
ครับ
ในวันที่ผลประกาศได้แชมป์แน่นอนแล้วคุณคิดว่าคุณคงไม่มาไกลขนาดนี้แต่วันนี้ได้มาเนี่ยมันก็มีกระแสเรื่องของบูลลี่ภาพลักษณ์เราหน้าตาไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสม ไม่ อะไรเงี้ยเจอหมดเลยครับ
น้องรู้สึกไง
คือนอยครับ พูดตรงๆว่านอยเลย
อืม
แล้วก็สูญเสียความมั่นใจไปไปเยอะเลยพอสมควรคือมันเปลี่ยนชีวิตจริงผมมีงานจริงผมมีเงินจริงแต่ว่าในแง่ความมั่นใจเองเราก็จะไม่ได้มั่นใจรู้สึกว่าไม่ได้เป็นที่ต้อนรับขนาดนั้น
อืม อืม
นะตอนนั้นนะครับ
มีวิธี รับมือกับการโดนบูลลี่ยังไงบ้างครับ
ผมตอนนั้นเอาจริงๆผมรับมือไม่ได้เลยอะ
ในตอน แล้วทำไงอ่ะ
ไม่ไม่คือจากที่จากที่เคยอยากจะเข้าไปอ่าน feedback
อืม
เพลงเราปล่อยใน YouTube เป็นยังไงบ้างหรือว่าเอ่อเมื่อก่อนสมัยก่อนมันจะมีเว็บบอร์ดเนาะเป็นเป็นสื่อหลักในการแบบพูดคุยกันของแฟนๆหรือคนดูอะไรเงี้ยเมื่อก่อน
อืม ครับ
Twitter มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าพันทิปเนี่ยคือสุดๆเลยอะไรเงี้ยยุคที่ผมเข้าไปมีกระทู้ทั้ง
อืม
ชื่นชอบแฟนคลับไปถึงกระทู้ที่ด่าไปกระทู้ที่แบบเอานิตยสารที่มีรูปผม ที่ที่มีไปถ่ายกันในในรุ่นเดอะสตาร์ด้วยกันนะครับถ่ายด้วยกันเนี่ยแต่เขาเอาเอานิตยสารปกเนี่ยไปลบรูปผมออก
โอ้โห
อย่างเงี้ย
คิดจะไปศัลยกรรมไหมแบบตอนนั้นนั้นนั้นมันมีช่วงที่แบบพอเข้าไปแล้วมีไหมแบบเฮ้ยอยากเข้าไปศัลยกรรมยัง
มีปรึกษาคุณหมอครับเพราะว่าจริงๆถ้าถ้าที่มีปัญหาเลยจริงๆคือเรื่องเรื่องฟัน
อืม
เรื่องเรื่องกรามเรื่องฟันเรื่องเรื่องการสบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าคุณหมอก็ให้ คำปรึกษามาว่าถ้าเกิดทำเนี่ยทำได้
เสียงเปลี่ยนป่ะ
เสียงเปลี่ยนครับ
กูว่าแล้ว
ผมก็เลยแบบอ๋อถ้าอย่างนั้นผมไม่แลก
ไม่แลกดีกว่า
ครับ
ถูกปะล่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็คือพอไม่มีเรื่องดราม่าแล้วถามนิดนึง การเป็นโดมเดอะสตาร์ในวันนั้นเป็นแชมป์เลยนะ
ครับ
ชีวิตคุณเปลี่ยนไปขนาดไหน
โอ้ หน้ามือหลังมือครับอย่างอย่างอย่างน้อยๆก็ผมได้ได้เริ่มทำงาน
อืม
ได้เริ่มทำงานในวงการตั้งแต่อายุสิบเก้า
อืม
ยี่สิบอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นมาผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปทำอะไรอีกแล้วนอกจากงานในวงการนี้
ครับ
เพราะว่า
อืม
ตัวเองก็มีความสุขกับการทำงานในวงการนี้มากๆ มันเปลี่ยน
เออ
perception ของตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ปกติเรื่องอาหารนี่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 ปกติปกติเป็นคนชอบกินของหวานไหม
โอ้ขอบคุณครับ ได้เลยครับทานได้ครับ
โอ้มือไม้อ่อนนะเด็กเสิร์ฟเด็กอะไรไหว้หมดเลยเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับ
คุณนะ เออต้องลองทานดูไอ้นี่คือ
<laughs> อ่า
น้ำอัญชัน
ครับผม
เออแล้วก็ขนมถ้วย
อ่า
โดมต้องลองกินดูลองคลุกคลุกดูก่อนให้โดมสองสองแก้วเลย
ได้ครับ อ่ะลองหมดเลย
โดมกินเลยลองลองลอง อันนี้นะนี่คือน้ำใบเหลียงปั่นถ้าคุณเป็นเด็กใต้จริงๆต้องย่อมรู้จักใบเหลียง
ฮะ รู้จักครับ
เออ
ใบเมี่ยงถ้าถ้าถ้าแถวบ้านแต่ละบ้านเขาเรียกไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ไหม ใบใบใบเมี่ยงใบเมี่ยง ใบเหลียงใบเหมียง
ใบเหลียงใบเหมียงเรียกได้หมดเลย
เออ
แต่มันคืออันเดียวกันนี่แหละ
อืม
อ่ะแล้วเขาทำทำน้ำปั่นเหรอครับ
โอ้โหต้องลองกินน้องชายผมอยากให้คุณลองกินดูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่มันจริงๆมันอร่อยจริงโดม ไอ้ตัวนี้เอามาอีกนะขายของดี <laughs> จริงอ่ะ
เฮ้ย สดชื่น
แน่
อันนี้คือเขาใส่มะนาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ใส่มะนาวบีบว่ามันมีความสดชื่นหน่อย
อ่ะแล้วมันก็มันก็มีความพืชพันธุ์เนาะชอบแบบ
ไอเนี้ยกินได้ไอใบเนี้ย
พันธุ์ทันใช่ป่ะครับ
โดม อัญชันเนี่ยมันกินได้นะเว้ย
อ๋อ
นี่แบบนี้
อืม
อืมอร่อยเนาะ
ดีครับ
อร่อย
ดีมาก
ทุกวันนี้ได้รับโอกาสจากค่าย LOVEiS เป็นผู้บริหารทำไมเขาถึงมองคุณว่ามีความสามารถแล้วทำไมเขาถึงให้โอกาสคุณไอ้ตรงนี้อยากรู้
ผมว่าส่วนหนึ่งมันก็คือ จากประสบการณ์ที่ผมได้ได้ได้ทำงานมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งเวลาพี่จิ๊บเขาเลือกคนมาทำงานอะไรเงี้ยเขาจะชอบคุยเขาอยากรู้ทัศนคติของเราเขาอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไง หรือว่า อยู่กับเขาแล้วคุยกับเขาแล้วแล้วมันเห็นมันเห็นภาพเดียวกันไหมวิสัยทัศน์ตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้ทำค่ายเอ่อไอดอลเด็กๆวัยรุ่นประมาณนี้ผมมีภาพยังไงผมไปเล่าให้พี่จิ๊บฟังอะไรเงี้ย
อืม จุดกำเนิดของวงพิกซี่ใช่ไหมมันเริ่มต้นมายังไงเขาเขามีตัวละครให้คุณเหรอแล้วคุณมาคัดคุณมีวิธีคัดน้องกันยังไง
ครับ พี่จิ๊บอยากทำเกิร์ลกรุ๊ปแหละครับแต่ว่าเราก็พยายามหาซึ่งมันเป็นช่วงโควิดก็หายากมากแต่เราทำได้แค่ เลื่อน TikTok เลื่อน ไอ จี
ไว้ใจแล้ว
แล้วเห็นใครว่าใครน่าสนใจ
ผู้บริหารค่ายไปหาใน TikTok จริงเหรอ
หา TikTok ครับ
จริงอ่ะ
อย่างมาเบลอะไรเงี้ยก็เจอใน TikTok ครับคือเหมือนทุกวันนี้ศิลปินมันไม่ใช่แค่ร้องเต้นครับ
ครับ
มันต้องเป็นคนที่เล่นโซเชียลเป็นด้วย
โอ้โหนี่เขามอง
มันต้องเป็นคนที่ต้องต้องสามารถทำคอนเทนต์ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้โซเชียลสนใจเขาได้ด้วยมันถึงจะเกิด
อ่า
engagement เกิดอะไรหลาย ๆ อย่างตามมาอะไรเงี้ยผมจะใช้วิธีนี้ครับคือ
อ่า
ถ้าคนไหนที่ผมรู้สึกมี plan ที่ผมอยากทำเห็นภาพ
อืม เหรอ
ผมจะเอาเข้ามาแต่อยู่ต้องฝึกพัฒนาตัวเองจนถึงเป้าที่เรารู้สึกว่ามันถึงแล้วที่เราปล่อยไปอยู่ในตลาด
ครับ
T-Pop ทุกวันนี้ได้เพราะมันแข่งขันกันสูงมาก
ครับ อืม
ถ้าไม่ถึงจริงๆเราก็ต้องก็ต้องปล่อยเขาไป
อ่ะพักสักครู่เดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟก่อนครับ
อืม
มาแล้วครับห้าเมนูที่คุณเลือกไว้
โคตรสุดยอดอันเนี้ย
วันนี้ที่คุณสั่งก็จะมี
ไก่ต้มขมิ้นครับ
ไก่ต้มขมิ้นอุ้ยหน้าตาดีผมไม่เคยเห็นนะแล้วนี่คือปลากินนานฮะ
อันนี้ไม่เคยเลยอันนี้
อันนี้เป็นปลากินนานคุณดูดิน้ำยำเขาราดแบบ แล้วนี่เลยครับอันนี้คือยำในเหมืองเป็นเมนูที่ได้มิชลินและอีกตัวนึงครับนี่คือแกงส้มนะครับแกงส้มลูกชกไอ้นี่คือขนมจีนน้ำยาปู
โกดูปูโก
เออ โอ้โหดูดิแบบนี้นี่คุณยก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 เห็นไหม
โอ้ย
เห็นไหม เขามาเป็นกันเชียงเป็นก้อนก้อนเลยอุ้ยน้ำลายไหลน้ำลายแตกเธอ
อื ม
ไอ้ตัวนี้เชื่อกูนะเทปหน้ามึงเอาอีก ขายงานขายงาน
<laughs>
ลองกินดูอยากกินอันไหน
อ่ะผมเอา signature ก็ได้ครับ
ยำได้เหมือง นี่เด็กใต้เด็กใต้เด็กใต้
อืม
บอกถึงความรู้สึก ผมกินตรงส่วนในหมึกนะ
เมนูที่มันเป็นซีฟู้ดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ของต้องสดจริงๆถ้ากุ้งปลาหมึกสดคือจบ
อืม และในส่วนของน้ำยำอ่ะ
เปรี้ยวหวาน
อืม
กำลังดีมากๆไม่ได้แบบอะไรโดดไม่มีอะไรนำไม่มีอะไรตามอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทุกอย่างมันกลมก็ครับ
อืม คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับพี่โก
เอาไปเลยครับผม
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
อืม
มาฮะอันนี้อันนี้คือ
ไข่ต้มขมิ้นครับ
ไก่ต้มขมิ้นอันนี้ไม่เคยกินจริงๆโดมขอโทษทีนะ
แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลองทานดูเนาะ ลองดูลองดู ผมจะได้รู้ไง
โอ้ย
เออ
คิดถึงบ้านเลย
อารมณ์แม่งอยากกลับบ้านเลยอะ
คิดถึงบ้านเลยอันนี้คือแบบ
ผมว่ามันไม่ได้เปรี้ยวจัดเว้ยแต่มันมีความสดชื่นอะเวลาซดเข้าไปอะ
ใช่ครับ แล้วก็ความกลิ่นของขมิ้นนะครับอ่อนๆแกงส้มครับ
อืม มาจานต่อมาลูกชกลูกชก ขออนุญาตขออนุญาตกินลูกชกก่อน
ได้เลยครับ
ปกติเป็นคนเป็นคนกินเผ็ดไหมเนี่ย
นิดหน่อยครับโก โอ้
นักร้องนักร้องเสียง
นี่เป็นแกงส้มไม่ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
แล้วมันเผ็ดแบบค่อยๆเผ็ด ชาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เออ
มันจะไม่ได้เผ็ดแบบ แหลมตั้งแต่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแกงส้มผมบอกแล้วไปกินมานะคุณต้องมากินแกงส้มลูกชกที่นี่
อร่อยครับอร่อยมากโห
ไปต่อเลย
แล้วผมชอบที่เขาเรียกแกงส้มเขาไม่เรียกแกงเหลืองอ่ะผมโกรธนะเวลาใครเรียกแกงเหลืองอะผมเถียงไอ้ตั้มเป็นวันนะโกเรื่องแกงส้มแกงเหลืองเนี่ย
เออ เดี๋ยวนะพวกมึงเถียงกันเรื่องไม่น่าเถียง
เห็นไหมคือมันเรื่องไม่น่าเถียงก็เถียงกันได้เป็นวันโกเรื่องแกงส้มแกงเหลืองเนี่ยเถียงกันแบบเถียงกันจนคนในเน็ตอ่ะต้องมาช่วยกันเถียงอ่ะ
เออ นี่ปลาเขาเรียกปลากินนาน
อันนี้คือปลาปลาจวดนะครับ
มันคือปลาจวดน้องมันเป็นปลาจวดแหละที่แบบ
อ่ะก็คือเหมือนทำเค็มอย่างเงี้ยป่ะครับ
เออทำเค็มอ่ะแล้วก็มาใส่น้ำยำอ่ะน้องเออปลา
อืม
มันหอมมาปลาจวดมันหอมมาก
ปลามันผมชอบที่เขามาผสมกับน้ำยำไอ้น้ำน้ำราดนี้นะครับ
อืมมันได้ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งหมดห้าเมนูที่เราเลือกคัดสรรมาหนึ่งในดวงใจที่คุณจะต้องเลือกแล้วยำในเหมือง
ผมอยู่ได้ทั้งวันเลยกับจานเนี้ย
เฮ้ย ผมอยากรู้แกงแกงส้มอ่ะแกงส้มกับแกงเหลืองนี่คือตกลงมันเหมือนกันไหม
จริงๆอ่ะอ่ะโกบอยเรียกว่าอะไร
เอ่อถ้าผมเป็นทางใต้เนี่ยผมก็อยากรู้ไงมันเหมือนกันไหมครับเป็นแกงเดียวกัน
ผมมาเรียกแกงเหลือง มันคือจริงๆมันคืออันเดียวกัน
อ๋อ อ๋อคืออัน
ผมมาเรียกแกงเหลือง
ครับ
อีโดมาเรียกแกงส้ม ผมก็เลยถามมันว่า
เออ
อ่า แล้วถ้าสมมุติว่า แกงส้มชะอมกุ้งเนี่ยมึงเรียกอะไร
อ่า
มันบอกก็แกงส้ม อ้าวแล้วถ้าแกงเหลืองมึงเรียกอะไร
อ่า
แกงส้ม
อ๋อ
ผมบอกว่าเอ้า มันไม่ใช่ คือเขาเรียกกันแกงเหลืองมันบอกว่าคนใต้เขาเรียกแกงส้ม
อืม
อ่ะสมมติแกง
แกงส้มคือสีส้ม แกงเหลืองคือสีเหลืองหนู
เออ
no
อ่า
เอามาตั้งวางได้เลย
เออ
no แกงส้มมันมันแปลว่าส้มคือเปรี้ยว
อ่า
เปรี้ยวคือส้มภาษาใต้คือมันส้มส้มมันเปรี้ยวอะ
มึงไม่แมสไง
เออ อืม
ของกูคนไทยทั้งประเทศ
<laughs>
ของกูเน้นทั้งประเทศ กูไม่ได้มาเน้นเฉพาะกลุ่ม
เออ มีโปรเจกต์อะไรไหมครับ
ปีที่แล้วอะได้มีโอกาสทำเพลงตัวเองแล้ว
อืม
feedback มันดีมากครับ
อืม
จนผมรู้สึก คิดถึงการกลับมาทำเพลงของตัวเองมากๆ
อืม
ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ก็เลยปล่อยเพลงเยอะขึ้นครับกลับมาทำเพลงด้วยตัวเองเขียนเพลงเองด้วยแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม ท้ายสุดถามนิดนึงไม่รู้ถามได้หรือเปล่า
ครับ ครับ
มุมมองความรักโดมเป็นยังไงตอนนี้ณปัจจุบัน
ปีนี้สามสิบสี่เพิ่งผ่านมาครับ
อืม
ก็คิดว่าอยู่กับใครแล้วสบายใจ ก็อยู่กับคนนั้น
อืม
อืมน่าจะเป็นสิ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกสบายใจที่สุดในการมีมีคนรักอยู่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกแก่มากแล้วก็บางอย่างตามไม่ทันแล้วครับตามไม่ทันภาษาพูดแอปพลิเคชันที่เด็กเล่นกันหรือความจำตอนนี้ก็จำทุกอย่างได้น้อยลงครับ
ครับ โอ้ยถ้ามึงจำน้อยอ่ะโอ้โหนี่เลอะเลือนเลยแหละจำไม่ได้เลยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณโดมมากขอบคุณมากมากจริงๆ
ไม่รู้ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับโกขอบคุณครับ
เนาะเดี๋ยวเทปหน้าสัญญานะมากับไอ้ตั้มนะ
มาได้เลยได้เลยครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเอาน้องในค่ายมานั่งกินข้าว
ดีครับได้เลยครับ
แล้วขอถ่ายเดี๋ยวมาแบบจะได้ช่วยสนับสนุนน้อง
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโดมครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ